แมนยูอาร์เซนอล Liverpool เปิดศึกแย่งดาวรุ่งซัลซ์บวร์กนะ ภาพรวมของยอร์ก ชมัคเคอร์ผอ.กีฬาคนใหม่ Liverpool ใน 3 เดือนแรก อย่าหาว่ามโน 7 สถิติบ่งบอก Liverpool พร้อมกลับมาทวงแชมป์อีกครั้ง มินามิโนะฝากถึงครอปแบบนี้หลังเริ่มต้นซีซั่นใหม่ในลีกเอิงสุดแจ่มนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางเดอะซันสื่อของอังกฤษนะฮะรายงานข่าวนะว่า Manchester United อาร์เซนอลและก็ Liverpool ต่างสนใจเซ็นสัญญากับทางออสการ์ครูสเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งของเรดบูลซัลซ์บวร์กเดอะมิดฟิลด์วัย 19 ปีรายนี้เพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมออสเตรียเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาเท่านั้นแต่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั่วทั้งยุโรปโดยทางกรูเนี่ยเริ่มต้นเส้นทางการค้าแค่ที่มัคคาบี้เทลอาฟีจากนั้นก็ย้ายไปที่ซัลซ์บวร์กด้วยเสนอราคา 6 ล้านปอนด์ขณะที่บาร์เซโลนาก็เคยให้ความสนใจเช่นเดียวกันล่าสุดการรายงานข่าวระบุเลยว่ากรูนี้อาจจะย้ายทีมได้อีกครั้งหลังจากที่เหล่ายักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกส่งแมวมองไปดูฟอร์มในขณะที่รับใช้ทีมชาติโดยกรูนั้นถูกเรียกติดทีมชาติอิสราเอลในศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกที่พบกับโรมาเนียและก็ทำประตูตามตีเสมอได้ด้วยซึ่งจบเกมเสมอด้วยสกอร์ 1-1 เขาแจ้งเกิดในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งพาอิสราเอลเข้าถึงรอบรองชนะเลิศสำหรับทางกรูแล้วลงเล่นให้กับทางซัลซ์บวร์กไปแล้วมากถึง 8 นัดในรายการนี้ทำไป 1 ประตูแล้วก็อีกแอสซิสต์อีก 3 ครั้งในครั้งนี้นั่นเองนะ ยอร์ก ชมัคเคอร์ต้องเจอกับงานที่วุ่นวายเป็นอย่างมากหลังเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการการกีฬาคนใหม่ Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อจากทางจูเลียน วอร์ดโดยมีเซ็นสัญญาระยะสั้น 3 เดือนซึ่งมีการรายงานข่าวนะว่าชมัคเคอร์นั้นถูกทาบทามเข้ามาเพื่อจะลุยตลาดนักเตะในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นหลักโดยนักเตะใหม่ 3 รายจากทั้งหมด 4 รายของ Liverpool นั้นมาจากลีกสูงสุดของเมืองเบียร์แต่นักวิเคราะห์และก็แฟนๆหงแดงบางส่วนก็ยังมองว่าทีมยังเสริมทัพได้ไม่ดีพอเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา Liverpool เสียกองกลางทีมชุดแรกออกไป 5 รายประกอบไปด้วยฟาบินโญ นาบีเกตา จอร์แดน ฮาร์เดอร์สัน เชมมิเนอร์ และก็อเล็กออกเด็กเชมเบอร์เรนซึ่งเป็นจุดใหญ่พวกเขาที่ต้องหาคนเข้ามาทดแทนตลาดนักเตะ Liverpool เริ่มต้นได้อย่างสวยงามด้วยการคว้าอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินามาจากทางบาร์ตันในราคา 35 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นผลงานของวอชที่เจรจาล่วงหน้าก่อนจะอำลาตำแหน่งในครั้งนั้นโดยทางโดมินิก โซบ็อกไลกัปตันทีมชาติฮังการีย้ายตามเขาเข้ามาด้วยค่าฉีกสัญญาจำนวน 60 ล้านปอนด์จากแบร์ซิกภายใต้การเจรจาของเชมัคเคอร์และดูเหมือนว่าแม็กอลิสเตอร์และก็โซบ็อกไลเป็นการทำธุรกิจที่ยอดเยี่ยมของ Liverpool ในการเริ่มต้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่ตามมาหลังมาโซบอสไลก็คือและก็แม็กอลิสเตอร์ก็คือความเงียบโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งกองกลางตัวรับที่เสียทั้งฟาบินโยและก็แฮนเดอร์สันไปแต่ยังไม่ได้ใครมาทดแทนขณะที่เป้าหมายหลักอย่างโรเมโอลาเวียก็เจรจาไม่สำเร็จ Liverpool พยายามอย่างยิ่งนะฮะที่จะจ่ายเงิน110ล้านปอนด์กับทางไบรตันเพื่อจะคว้าตัวมอยเซสไคเซโดมาเสริมทัพแต่สุดท้ายแล้วดาวเตะวัย10 ปีรายนี้ตัดสินใจย้ายไปยัง chelsea ในราคาอยู่ที่115ล้านปอนด์พร้อมกับทำลายสถิติค่าตัวที่แพงที่สุดในอังกฤษในครั้งนี้ การค้นหามิดฟิลด์หมายเลข6ของ Liverpool ที่สุดแล้วก็สิ้นสุดลงเมื่อได้วาตารุเอนโดกองกลางกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นมาจากทางสตุตการ์ดด้วยค่าตัว 16.25 ล้านปอนด์แต่หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าดาวเตะวัย 30 ปีรายนี้จะเข้ามาแทนฟาบินโญได้หรือไม่ ขณะเดียวกันไบรอัน กราเวนสเบิร์กกองกลางดาวรุ่งชาวดัชก็ถูกคว้าตัวมาจากทางบาเยิร์นมิวนิกในวัน deadline แต่บทบาทของแข้งวัย10 ปีรายนี้ในทีมของ Liverpool ยังคงต้องรอการประเมินกันอีกครั้งว่าจะได้ลงเล่นตำแหน่งใดกันแน่อย่างไรก็ตามนี่อาจจะเป็นการยกเครื่องกองกลางที่สมดุลที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ Liverpool ซึ่งหากมองย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมาเจเกนคอฟกุนซือหงแดงแทบไม่มีตัวเลือกตำแหน่งมิดฟิลด์เลยชมัคเคอร์เคยอธิบายนะว่าโครงสร้างการทำงานระหว่างฟุตบอลอังกฤษและก็เยอรมนีแตกต่างกันโดยระบุว่าครอปนั้นเป็นคนจัดลำดับความสำคัญฉะนั้นเราก็ทำงานร่วมกันกับนักวิเคราะห์ข้อมูลและก็แมวมองและครอปเองจะเลือกจากรายชื่อผู้เล่นที่เขาอยากจะร่วมงานด้วยหลังจากนั้นผมจะไปพูดคุยกับเป้าหมายและสอบถามถึงความเป็นไปได้และสุดท้ายแล้วเจ้าของก็ต้องพอใจกับการลงทุนในครั้งนี้ด้วยการยกเครื่องของ Liverpool จะประสบความสำเร็จหรือไม่เวลาเท่านั้นที่จะตอบได้แต่ดูเหมือนว่าการทำงานของชมัคเคอร์นั้นบวกกับนักเตะหน้าใหม่ทั้ง4รายที่ย้ายเข้ามาก็พอจะสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับหงแดงมากโขเลยทีเดียวนะ Mohamed Salah ฟอร์มเจ๋งผลงานหรูรอบปีปฏิทิน 2023 เปิด 7 สถิติที่บ่งบอกว่า Liverpool พร้อมที่จะกลับมาลุ้นแชมป์แข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยการนี้เจเกนคอฟผู้จัดการทีม Liverpool นำทัพหงแดงออกไปชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์ 3-1 ถึงถิ่นบรินิวกราวในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาส่งผลให้ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 5 นัดมีทั้งหมด 13 แต้มตามแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงอยู่ 2 แต้ม Liverpool โดนเจ้าถิ่นออกนำไปก่อนตั้งแต่ต้นเกมแต่คล็อปเองก็แสดงให้เห็นถึงการแก้เกมโดยอย่างยอดเยี่ยมก่อนจะกลับมายิงแซง 3 ลูกรวดนะฮะและนี่คือ 7 สถิติที่บ่งบอกว่าพวกเขานั้นพร้อมจะกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์แล้ว เริ่มอยู่ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันมีแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอลเท่านั้นที่เก็บคะแนนได้มากกว่า Liverpool ในรอบปีปฏิทินหลังหงแดงเก็บได้ 52 แต้มจากทั้งหมด 27 เกม ต่อมานับตั้งแต่ที่คล็อปปรับให้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มาเล่นเป็นกองกลางไฮบริดเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา Liverpool ก็เก็บได้มากถึง 37 แต้มจากทั้งหมด 15 เกมมีแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้ 40 แต้มที่ทำได้ดีกว่าในช่วงเวลาเดียวกันในครั้งนี้ ต่อมาลูกทีมของเจเกนคอฟทำสถิติไม่แพ้ในลีกมาแล้ว 16 เกม ชนะ 15 เสมอ 10 เสมอ 5 ต่อมาแค่นัดแรกของซีซั่นนี้ลงเล่นตอนเวลา 12:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น พวกเขาก็ชนะมากกว่าทั้งฤดูกาลที่ลงเล่นในเวลานี้คือเสมอ 3 แพ้ไปอีก 3 ต่อมา Mohamed Salah ปีกอียิปต์มีค่าเฉลี่ย ทำประตูหรือแอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ทุกๆ 72 นาที และตลอดปี 2023 ทำได้ 16 ประตูกับอีก 14 แอสซิสต์จากทั้งหมด 32 เกมในครั้งนี้ ต่อมามีแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทางเสียประตูน้อยกว่า Liverpool 4 จากทั้งหมด 5 เกมที่ลงเล่น โดยหงส์แดง Liverpool อาจจะเก็บคลีนชีทได้เพียงแค่นัดเดียว แต่เกมที่เหลือที่ก็ไม่เคยเสียประตูเกิน 1 ลูกนะ และสุดท้ายนะผม Liverpool พลิกแซงคู่แข่งกลับมาคว้าชัยชนะได้แล้ว 3 นัดในฤดูกาลนี้นั่นเองนะ เอาได้ยังไงทาคุมิ มินามิโนะอดีตผู้เล่นของ Liverpool ฝากข้อความถึงเจเกนคอฟกุนซือชาวเยอรมันของหงแดงหลังเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ในเวทีลีกเอิงได้อย่างน่าประทับใจโดยทาคุมิ มินามิโนะยกย่องทักษะการบริหารการจัดการคนของเจเกนคอฟในขณะที่อดีตตัวรุก Liverpool เริ่มที่จะประสบความสำเร็จกับทีมใหม่หลังจากที่ย้ายออกจากทางหงแดงไปครบ 1 ปีนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นย้ายไปร่วมทีมแอนฟิลด์ในราคา 7.25 ล้านปอนด์ในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมจากเรดบูลซัลซ์บวร์กทีมที่เคยมีนักเตะอย่างโดมินิกโซบ็อกไซและก็เออร์ลิง บอลฮาแลนด์หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการเจอกับทาง Liverpool ในรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2019 เขาใช้เวลา 2 ปีครึ่งในถิ่นเมอร์ซี่ไซด์คว้าแชมป์ในประเทศ 3 ถ้วย ก่อนจะย้ายไปเซ็นสัญญากับโมนาโกโดยข้อตกลงมูลค่า 15.5 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วโดยความล้มเหลวของนักเตะวัย 18 ปีรายนี้สร้างผลกระทบอย่างมากต่อสโมสรนั้นส่วนหนึ่งก็เข้าใจได้เพราะซาดิโอ มาเน่ โรเบโต ฟิร์มิโน และก็ Mohamed Salah เป็นกลุ่มผู้เล่นที่แข็งแกร่งและก็ยากที่จะเบียดแซงเข้าไปแทนที่ได้ และนั่นทำให้มินามิโนะได้ลงสนามส่วนใหญ่ก็เพียงแต่ในบอลถ้วยแต่บอลผลงานที่สำคัญของเขาที่ทำไปในสิ้น 4 ประตูกับเป็น1แอสซิสต์ในรอบแรกของลีกคัพจะได้รับการชื่นชมจากกองเชียร์หงแดงไปตลอดกาลหลังจากที่เขาเซ็นสัญญากับโมนาโกเขาต้องอดทนกับฤดูกาลแรกที่ยากลำบากในลีกเอิงฝรั่งเศสในการลงเล่น 18 นัดเขาทำได้เพียงแค่ประตูเดียวกับอีก 4 แอสซิสต์แม้ว่าเขาจะไม่ใช่นักเตะคนเดียวที่มีปัญหาในขณะที่ทีมของเฟลิเป้ เครมองจบอันดับ 6 ของตารางคะแนนในครั้งนี้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผู้จัดการทีมรายดังกล่าวก็ถูกแทนที่โดยอาร์ดี ฮัชเตอร์หนึ่งในอดีตกุนซือของมินามิโนะที่ซัลซ์บวร์กซึ่งเขาตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยมผมรู้จักวิธีการเล่นของเขาอยู่แล้วเลยพยายามทันทีที่จะนำไปปฏิบัติเราเห็นทุกคนเข้าใจในไอเดียของเขาตัวอย่างเช่นเขาให้แผนการฝึกซ้อมแก่เราโดยระบุความตั้งใจและเป้าหมายสูงสุดของเขาไว้เสมอมินามิโนะได้กล่าวกับทางเรอควีเย และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆครับ